สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางของแม่เก๋นะครับเพิ่นฝันดีพี่น้องฝันเห็นช้างอีกแล้วนะครับงวดวันฝันเห็นช้างน้อยนะครับแข่งกันออก79เต็มๆเพื่อนบ้านเนาะงวดนี้รัฐบาลไทยก็ฝันเห็นช้างอีกแล้วนะครับแต่ว่าฝันแบบไหนน่าจะเป็นโชคดีง่ายให้เก่าลองไปติดตามว่าแม่เก๋ได้ตัวไหนไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอามื้อนี้พามาติดตามในทางของแม่เก๋เด้อนะครับ งวดก้อนให้เขาเนี่ยเนาะ สำหรับเพื่อนบ้านฟังเล่าเมื่อคืนเนี่ย
จ้า
เกือบมันสามตัวแตกนะ
ควายน้อยเก๋กับช้างน้อยเก๋ แข่งกับงู แต่ว่าบ่มีผู้ใดชนะหรอกจ้ะ
เออ มี FC ผู้หนึ่งเพิ่นตีได้ในคอมเมนต์เพิ่นว่าอันควายแม่เก๋ เนาะ
อ่า
ช้างน้อยแม่เก๋ไปกินนมควาย
อ่า
มื้อนั้นมันออก16คนว่า
จ้ะ
บ้านนี้งูพันช้างเพิ่นออก79โอ้สี่ตัวแตกเนาะ แต่ว่าในฝันแต่ว่าเฮาก็ตี79ให้ตรงๆอยู่เนาะแม่เก๋เนาะ
จ้า
ก็ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าแม่นเติบว่าช่วยแม่มีตุ้ยเจ้าช่วยนำเด้อ
99 94 79 91
ครับผม ถือว่าโอ้เนาะ นี่มันนี่ดีสำหรับ ผู้เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยตีซอยกัน ต่างคนต่างตีซอยกันก็แม่นเด้ ก็ไปช่วยกันโดนแต่แม่น
โอ้โหท่านเห็นอยู่
นะครับกับประมาณนี้เนาะ วันตีให้นะครับ79เต็มๆเลยพี่น้อง79สองเที่ยวคุณ นะครับ มานี่เป็นรัฐบาลไทยได้อบัดเนี่ย เพราะว่า ลาว มันออกพร้อมกับ หยัง
รัฐบาล
พร้อมรัฐบาลเนาะ
รัฐบาลไทย
ไอ้ตีเป็นไทยไปลาวไปเลยพร้อมกันพอดีซื้อตัวกับซื้อเนาะ
จ้ะ
การเริ่มแนวทางของแม่เก๋นะครับ วันนี้ แม่เก๋ฝันแล้วเนาะ
จ้ะ
ฝันแบบใด
เก๋ฝันว่าเสียง ในเฮียนเนาะมันมีเสียง ไอ้ควายกับ ไอ้เสียงควายกับเสียงช้างมันเสียงก็ได้ออกมามันเป็นหยังกันวะมันเป็นหยังกันวะก็ได้ออกมา พ้อ ช้างกับควาย หยอกกันแบบเอาหัวชนกันน่ะจ้ะช้างน้อยกับควายน้อยเก๋ เอา หัวชนกัน
หัวชนกันหยอกกัน
หยอกกัน
โอ้เป็นควายน้อยกับช้างน้อย
บ่ได้สู้กันแบบอันนั้นนี่จ้ะหยอกกันซื่อๆแม่จ้ะ
ประมาณหยอกเนาะ
หยอกกันเอา ใส่กันโดนยืนเมืองโดนอีหลีจะโดนสักพักแล้วเก๋ก็เลยไปแยกออก เก๋ได้ไปแยกออกเก๋ว่าที่จับหัวช้าง จับหัวช้างน้อยแต่ช้างน้อยบ่ให้เก๋จับหัวให้ไปจับหางมัน เก๋ได้จับแต่หางช้าง จับได้หางช้างแล้วพอจับได้หางช้างแล้วเกก็ไอ้แบบจั่งซี้แหมจ้ะแบบแกว่งไปแกว่งมาแหม จับหางช้างน้อยแกว่งไปแกว่งมาแล้วเกก็ปล่อยบัดนี้ช้างกับควายน้อยเกก็ย่างคู่กันย่างไปกินหญ้านำกันแหมจ้ะ ส่ำนี้แหละจ้ะย่างกินหญ้า หญ้านำกัน
ว่าจะไปจับหัวช้าง
จ้า
มือเข้าไปถือหางมันได้จับหางเลย
จ้า จ้า
ดึงออกมา
อ่า
จับเนาะจับหางช้างเนาะ นี่ ตีดีเด้อพี่น้องเนาะ
จับ
เพื่อตีดีน่าจะมีโชคเนาะมันนี่
จ้า
มันก็ถือว่าฝันแม่นอีหลีได้แต่ว่าปัญหามันการตีนี่แหละตัวสำคัญนะ ว่าก็เป็นตีดีก็เลยเล่าสาวตัวแตก สำหรับหางช้าง ตีตัวใดล่ะฮะ ช้างกับควายส้นกัน
อ่า
ตัวเป็นควายน้อยทั้งสอง
อ่า
ช้างน้อยควายน้อยส้นกัน
อ่า เกเกตี96นะ
หัวส้นกันเนาะ
อ่า
ตีง่ายว่าช้างเก้าควายหก
อ่าอ่าเท่านั้นแหละ แล้วเก็บไปจับซ่าจับหางช้าง91นั่นนะ
จับหางช้างคือบอก79ซั่น
ฮะ
79เนาะ จับหางเนาะเมื่อกี้ว่าดูได้ว่าจับหางช้าง คือมันจะออกไปแล้วโอกาสจะออกลาวออกไทยก็ได้
7
79พอจับหางช้างเนี่ย
แต่
จะว่าเราจะจับหางช้าง จับหางหางกับห้ากับหกหรือเป็นเก้าก็ได้ แต่ว่าตีอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็น94ก็ได้ช้าง
อ่า
เก้าควายสี่
อ่า
แต่ว่าล่าสุดนี่เมื่อกี้เห็น สัตว์แล่นแข่งกันมี
มีงู
งู
มีช้างน้อยมีควายน้อย
ครับ
แต่มัน
มันเลยออก6
79
679แสดงว่าควายต้องเป็นหก ควายเฮาต้องเป็น หก
อ่า
งูเป็นเจ็ดช้างเป็นเก้าหั่นน่ะ
อ่า
นั่นน่ะคือของมือน่ะ96ให้เขาตีตามฝันแบบที่เมื่อกี้ฝันประจำเด้
อ่า อ่า
ต้องเป็น96เนาะ
จ้ะ
เพิ่นตีถูกแล้ว
นั่นแหละให้ฝันลักษณะเก่าเด้
จ้ะ
มันเลยตีซอยเอาหาใส่เพราะว่าหัวส้นกันแล้วเป็นหา
จ้ะ หัว
เนาะ หรือจับสร้างกันคัน79น้ำเนาะ
จ้ะ
เอาประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับ ตีเลขเนาะเพื่อตีเก่งตีซอยเด้อนะครับงวดนี้ ตีแม่นๆนี่ได้ก็ได้เงินนะครับสำหรับงวดนี้ อาจจะมีเก่าเป็นตัวหลักเนาะ
จ้ะ
สำหรับงวดนี้เด้อนะครับเมื่อกี้ฝันเห็นควายน้อย กับ ช้างส้นกันนะครับหัวส้นกัน มาห้องเมื่อกี้เลยมาซองเวิงเห็นมันหยอกกันเลย เข้าไปห้าม
อืม
ว่าจะไปจับหัวช้าง
จ้ะ
มันไปถือหางมันมาเนี่ย
เพิ่นบ่ให้จับหัว
วันนี้จับหางเอา
ว่าสิจับหัวแล้วเพิ่นก็ เพิ่นแบบเพิ่นหันหนี หันหัวหนีเฮาแล้วหันหางมาแหม
หัน เจ้าเลยจับหางดึงเลย
อาจจะได้จับหางบ่ได้ดึงจับหางแล้วก็แกว่งไปแกว่งมา
โอ้เพิ่นก็ถอยออกมา
อ่า
ออกจากกัน
อ่า
แล้วก็ไปหากินหญ้านำกัน
อ่า
ก็ประมาณนี้เด้อนะแม่เก๋ตีเองเด้อ96 91เนาะ หมารวยตีสามตัวให้ 57 596นะ ครับ 94ตัวกันนะครับ 79คือจับหาง จับช้างเนาะ ประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับในทางของแม่เก๋งวันนี้โชคมันๆครับ ตีซอยกันให้ได้เด้อเนาะ อาจจะมีโชคอยู่ดอกสำหรับผู้ตีแม่นงวดนี้ ต้องไปนั่งคิดวิเคราะห์อีกทีหนึงเนาะ แต่ว่า
นาย
น
ฝัน
ทำนายช้างมันก็จะเป็นแบบนึง
จ้ะ
แต่ว่าเฮาตีให้ตีตามลักษณะมันแล้ว ตามเฮาสังเกตได้เทียแล้ว ควายแม่เก๋มักเป็นหก
จ้ะ
ช้างเป็นเก้า ให้ตีแบบเอาตรงตัวเลยเด้อเนี่ย หรือการ 94นี่แม่นหลักๆมันเด้อเนี่ย
จ้ะ
ถ้าก็สิมีแปลกๆนะคือเอาไปจับหางมันเนาะ
จ้ะ
ให้อาจจับดีๆอาจจะสามตัวแตกได้แน่นี่
เอาสาธุ
เอาให้ได้เด้อพี่น้องเนาะตีใส่กันคอมเมนต์มา แม่นๆคือบางหันเล่าเลยนะผู้ตีแม่นๆเนี่ย ซอยกันได้ไปอ่านคอมเมนต์เด้อนะครับ มันไปอ่านแม่นหน่อยไปจอบซื้อนำ บ่ขึ้นเบิ่งนำเอฟซีแล้วบ่ซื้อเลยบ่ขึ้นเนี่ยซื้อ
<laughs>
79กับ 16
เอฟซีตัวใด เจ็ด
แต่ว่าดวงบ่ดี เออ
ดวงบ่ดีได้
ดวงบ่ดีไปซื้อลาวไปถืกลาวสามัคคีพุ่น
ถืกสามตัว
แล้วไปถืกสามตัวแทน
โอ้ มันซื้อลาวนั่นบ่ได้สามตัวเด้
เออ จิตไอ้ที่
ลาวพัฒนาบ่ได้ออกแบบ
ไอ้ซื้อลาวพัฒนา
จ้ะ
ก็สิได้ตัวละ 5 บาท
จ้ะ
16 กับ 79
ก็สิบ่ได้
บาทนี้เลยไปซื้อผิดหมองไปถืกสามัคคี
บ่ได้
ได้สามตัวแตกเลย
บ่ได้หลายส่ำนั้น
ก็เลยได้ 5 บาทได้ 4,000 กว่าเนาะ
ซื้อผิดเลยได้หลายกว่าอันซื้อถืก
ครับ เอา สำหรับขอบคุณแม่เก๋หลายสำหรับแนวความฝันเด้อนะครับ น้องปอนฝันในตัวไหนน้องปอน
56
56 เด้อ น้องปอนเด้อนะครับ
56
เอา 2 วันนี้แล้วทำไมบอกแม่ 89 อ่ะ
แม่ไม่โดนห้ามเลย
มันตามนี้เด้อนะครับ หรือแต่ว่าได้ยินข่าวว่าบอกแม่ 89 ว่าเจ้
เอา 2 มื้อที่เราบอกว่าเก็บบอก 89 8
เออ น้องปอนบอกแม่ เอาตามนี้ละพี่น้อง เดี๋ยวต้องคอยลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ แม่เก๋ตีเนาะ ก็คือตี 96 91 นะครับ 596 94 กัน 79 เนาะ ที่ว่าฝันว่าช้างน้อยกับควายน้อยเพิ่นชนกัน เพิ่นจะไปหาบอก เพิ่นเลยว่าจับหัวช้างเลยหันก้นมาให้นะครับ ก็เลยได้จับหาง แกว่งไปแกว่งมา ก็เลยแยกกันไปหากินหญ้า ก็ประมาณนี้เด้อครับ บ่ได้ตีเก่งตีแม่นตีซอยมาเลยเด้อ เอา ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
มันนั่ง